ฝ่ายปกครองล้อมจับผู้ต้องหายาเสพติดแต่พบซากสัตว์ป่าเต็มบ้านค่ะ วันที่ 28 ตุลาคม พ.ศ. 2568 นายชัยชาญ มุนมาก ป้องกันจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่า ได้รับมอบหมายจากนายสิทธิชัยสวัสดิ์แสนผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นำกำลังเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนจังหวัด ร่วมกับนางณัชชา ลัคนาสุภาคกุล ปลัดอำเภอ รักษาราชการแทนนายอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ นายอุดรพโรปการ ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ และเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยชุดปฏิบัติการพิเศษอำเภอเมือง บูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจร้อยตชด146 ด่านสิงขร เข้าดำเนินการจับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมาย ตามนโยบายยุทธการเมืองสามอ่าวล้างบางยาเสพติดและสิ่งชั่วร้าย ผนึกกำลังชุมชนปลอดยาเสพติด ที่บริเวณหมู่บ้านย่านซื่อหมู่ 12 ตำบลอ่าวน้อย อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ โดยได้ปฏิบัติการด้วยการนอนเฝ้าบ้านเป้าหมาย เพื่อสังเกตการป้องกันการหลบหนีจนถึงรุ่งเช้า ตามที่ได้รับแจ้งเบาะแสจากสายข่าวว่าเป็นผู้ครอบครองและผู้เสพในพื้นที่ จุดที่ 1 เป็นบริเวณเพิงพักไม่มีเลขที่ภายในสวนยางพาราหมู่ 12 บ้านย่านซื่อ ตำบลอ่าวน้อย อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ พบผู้ต้องหาเป็นชายจำนวน 1 รายอายุ 42 ปี พบของกลางเป็นยาเสพติดให้โทษประเภท 1 ยาบ้า จำนวน 178 เม็ด จึงได้ควบคุมตัวพร้อมของกลางส่งสถานีตำรวจภูธรอ่าวน้อย เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย โดยแจ้งข้อกล่าวหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภท 1 เมทเอมเฟตามีนหรือยาบ้าโดยผิดกฎหมาย และมียาเสพติดให้โทษประเภท 1 ยาบ้าไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย จุดที่ 2 เป็นบริเวณบ้านเลขที่ 96 หมู่บ้านย่านซื่อหมู่ 12 ตำบลอ่าวน้อย อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ โดยได้ตัวผู้ต้องหาเป็นชายอายุ 54 ปีจำนวน 1 ราย โดยของกลางที่พบภายในบ้านได้แก่ยาเสพติดให้โทษประเภท 1 ยาบ้า จำนวน 133 เม็ด นอกจากนี้ขณะตรวจค้นยังพบเจอซากสัตว์จำนวนมากกระจายอยู่ตามจุดต่างๆของบ้าน พร้อมอาวุธปืน และในตู้เย็นยังพบมีเนื้อไก่ฝาแช่อยู่อีกจำนวนหนึ่ง จึงได้ประสานทหารจากหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึกกองกำลังสุรศรี เจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามการกระทำผิดทางทรัพยากรธรรมชาติ เจ้าหน้าที่สายตรวจปราบปรามส่วนอนุรักษ์ เจ้าหน้าที่ป้องกันทรัพยากร สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 สาขาเพชรบุรี และเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรี เข้าร่วมดำเนินการตรวจสอบจับกุม โดยได้ตรวจยึดซากสัตว์ที่พบไว้เป็นของกลางทั้งหมด ประกอบด้วยยาเสพติดยาบ้าจำนวน 133 เม็ด ซากสัตว์จำนวน 20 ชิ้น ซองแมกกาซีนปืนจำนวน 2 อัน เครื่องกระสุนปืนขนาด 9 มม. จำนวน 27 นัด เครื่องกระสุนปืนลูกซองขนาดเบอร์ 12 จำนวน 1 นัด เครื่องกระสุนปืนขนาด.22 จำนวน 1 นัด เครื่องเลื่อยโซ่ยนต์จำนวน 2 เครื่อง จึงได้แจ้งข้อกล่าวหาล่าหรือพยายามล่าสัตว์ป่าสงวนหรือสัตว์ป่าคุ้มครอง โดยมิได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ มีเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต มียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าไว้ในความครอบครองโดยผิดกฎหมาย และเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนโดยผิดกฎหมาย จากนั้นได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางทั้งหมด ส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอ่าวน้อย เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป และหลังจากนี้จะได้มีการขยายผลว่ามีการลักลอบค้าซากสัตว์ป่าส่งขายตามร้านอาหารป่าในพื้นที่และใกล้เคียงหรือไม่ นอกจากนี้ในวันเดียวกันทางด้านอำเภอสามร้อยยอด นายวราวุฒิ จิรประภานนท์ นายอำเภอสามร้อยยอด พร้อมด้วยนางสาวเกศินีแก้วการ ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง นายสันติชัยสมสกุล ปลัดอำเภอ นำสมาชิกอส.และชุดปฏิบัติการพิเศษอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ บูรณาการร่วมกับร้อยตชด146 กำนันตำบลศาลาลัย ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ในเขตพื้นที่เข้าดำเนินการจับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายเพื่อดำเนินคดี ได้ผู้ต้องหาเป็นชายหนึ่งรายอายุ 35 ปี ที่บริเวณหมู่ที่ 6 ตำบลศาลาลัย อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พบของกลางยาเสพติดยาบ้าจำนวน 3,987 เม็ด พร้อมกระสุนปืนลูกซองและกระสุนปืนสั้น จึงแจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบ พร้อมนำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป